ศีรษะคอและหูของคุณรู้สึกหนาวเมื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งในฤดูหนาวหรือไม่ หมวกและผ้าพันคอแบบชิ้นเดียวนี้เป็นหมวกกำมะหยี่หนาที่ให้ความอบอุ่นในตัว มอบความสะดวกสบายให้กับคุณ หมวกใบนี้มีขนทั้งภายในและภายนอกการสวมใส่ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และทันสมัยมากขึ้นแต่ยังช่วยปกป้องหูคอและใบหน้าของคุณอย่างเต็มที่อีกด้วยหูคอและใบหน้าของคุณจะไม่รู้สึกหนาวอีกต่อไป เนื่องจากมีขนสองชั้นและมีดีไซน์ที่หนาจึงอบอุ่นเป็นพิเศษและเหมาะสำหรับการปั่นจักรยานแต่สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆด้วยนอกจากนี้ยังใช้แถบแนวตั้งที่ถักด้วยมือล้วนๆซึ่งไม่เพียงแต่ปรับรูปหน้าให้ดูเล็กลงแต่ยังเหมาะสำหรับศีรษะต่างๆอีกด้วย ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่มีหัวโตและหัวเล็ก สวมใส่ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวสามารถแสดงความงามและเสน่ห์ของคุณได้ไม่ว่าคุณจะจับคู่กับเสื้อผ้าแบบไหนก็ตามมีหลากหลายสีให้เลือกแต่ละสีคัดสรรมาอย่างดีเพื่อปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้น หมวกของเราคือเครื่องประดับแฟชั่นที่ขาดไม่ได้ของคุณ